เสื้อผ้าก็บ่แจแปตามหาน้องแดงตั้งแต่เดือนสาม ป่านนี้เจ้ายังหน้า เจ้ายังอุตส่าห์เฝ้าติดเฝ้าตาม เห็นใครที่ก็ไปถามได้ข่าวคนงามเมืองอยุธยา จากสกลหนองหานลงจากนครพนมทิ้งไร่ทิ้งนา ทิ้งพระธาตุที่เคยตั้งบูชาจากอีสานบ้านนา เคยเป็นเรา อยุธยาดินแดนบ้านเก่าคงจะมีผู้บ่าวเอาใจทุกคืนวัน ลืมหนุ่มนครพนมเคยนั่งเรือจมสองฝั่งเวียงจันทน์ จากที่ไปหลายวัน แต่จอมควันจะหวนกลับมา เสื้อขาดก็บ่แท้แวตามหาน้องแดงตั้งแต่เดือนมีนา เดี๋ยวนี้ฝนตกเนืองนองที่ตามหาน้องจนทั่วธารา กลับบ้านจะเถิดแดงจ้าจงกลับคืนมาเมืองนคร อยุธยาดินแดนบ้านเก่าคงสิมีผู้บ่าวเอาใจทุกคืนวัน ลืมหนุ่มนครพนมเคยนั่งเรือจม ฝั่งเวียงจันทน์เจ้าจากที่ไปหลายวัน แต่จอมควันจะหวนกลับมา ส่งข่าวก็วอแซแวตามหาน้องแดงตั้งแต่มีนา เดี๋ยวนี้ฝนตกเนืองนองที่ตามหาน้องจนทั่วธารา กลับบ้านเถิดแดงจ้าจงกลับคืนมาเมืองนคร โอเคครับ